โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้าย อะไรวะสองก้อนหนาหนาดูไปดูมาแล้วมันน่าตีจังอะไรวะสองลูกดึงดักเอาไว้เป็นกำบังข้างหลังให้เธออะไรวะทำละเออเมาเหม่ออยากเล่นชักเยอะเต็มโทนอุ้ยอะไรวะไม่ได้พูดสับปะรดเล็บประตูหรือก้นทุกคนก็มีการ
อารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโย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 
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายไม่ใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาเรามาโยกย้าย แบบนี้แบบไหนแบบตั้งแก้วได้ใช้ไรถึงใจจริงๆงดงามทุกสิ่งเห็นแล้วปิ๊งปิ๊งปิ๊งอยากวิ่งอยากวิ่งไปโดนแบบโน้นแบบนั้นมันไม่สั่นไม่ไหวไม่ดีแฟบแฟบไม่ดีเละเละบี้บี้ไม่มีความเซ็กซี่คนดีไปเลยไปนั่งโน่นไป
อารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโยเกอามาซิมาซิมาอารามาโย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 
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาจากสะโพกโยกย้ายบ้านท้ายโยกย้าย
เหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบคู่นี้เขารักกันสายสัมพันธ์กลมเกลียวคู่นั้นก็รักกันรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวคนนั้นไม่รักกันสายสัมพันธ์เลยแห้งเหี่ยวอีกคู่ก็เลิกกันสายสัมพันธ์เลยซีดเซียวเหลียวไปมองย้อนไปดูคุณลุงคุณป้าตั้งแต่วัยรุ่นหนุ่มสาวจนไปถึงวัยชราอยู่กันมาสามสิบปีเวลาที่ผ่านมาอะไรนักหนาที่ทำให้เขาไม่เลิกกันคุณลุงเล่าว่าเมื่อตอนที่เขายังเด็กลุงนั้นชอบวางมาดเรียกง่ายๆว่าขี้เก๊กมีอาชีพเป็นช่างไม้มีนายจ้างเป็นอาเจกเช็คไม้ตอกตะปูเป็นอาชีพของลุงมุ่งทำงานเก็บเงินมาเรื่อยไปแล้วมาวันหนึ่งลุงแกได้โชคก้อนใหญ่สาวสวยหน้าแชล่มชื่อว่าป้าสมใจเหมือนฟ้าประทานให้คุณลุงคุณป้าคบกันเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียว แน่นตึบคุณลุงสมคิดกับคุณป้าสมใจอยู่กันมาหลายปีตั้งแต่ตอนฟ้าใสเดี๋ยวนี้ฟ้าขุ่นไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่เขาก็อยู่กันได้ไม่เลิกลาสักหน่อยบ่อยครั้งไปที่ต้องทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่ร้ายแรงจนถึงขั้นบาดหมางบางคู่ร้ายแรงจนถึงขั้นแยกทางเป็นเรื่องลักลางชาวบ้านทั่วไปไปต่อไปกับลุงป้าคู่นี้คุณลุงท่านเล่าว่าคุณป้าท่านแสนดีมีหนุ่มมารุมจีบเพียบแต่ก็ได้แค่สีโชคดีของลุงพรหมลิขิตบันดาลนิทานเรื่องนี้ดูเหมือนกำลังจะจบมันไม่เป็นแบบนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพมันมีอะไรบางอย่างมันเป็นเรื่องบัดซบทบทวนดูแล้วจะเล่าต่อให้ฟังเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบโย่ ดาดีดาดาดา ดาดา ดีดาดีดาดาดา เมื่อครั้งลุงยังหนุ่มวัยคึกขนองแวดล้อมรอบข้างด้วยบรรดาสาวสวยนารีอุปถัมภ์ค้ำจุนอำนวยเพลย์บอยหัวกล้วยคือสมญาของลุงลุงควงวันละคนหญิงไม่เคยซ้ำหน้าน้องเก๋ไก่กุ๊กกิ๊บหรือว่าจะเป็นน้องฟ้าทั้งเอแอนแหวนเจี๊ยบหรือว่าจะเป็นน้องจ๋าที่เอ่ยมานั้นยังไม่หมดนะคุณทุกครั้งที่ลุงไปเที่ยวตามที่ต่างๆต้องมองซ้ายขวาให้ดีเพื่อคอยสับรางรถไฟมาหลายขบวนถ้าชนกันเราเปี้ยงป้างบ้านแตกบ้านพังหลายครั้งหลายคราครั้งสุดท้ายที่บอกว่ามันบัดซบการมาโลกลุมเล้าเป็นที่มาของจุดจบป้าสมใจจับได้เลยขู่ว่าจะเลิกคบเรื่องทุกอย่างก็จบเลิกเป็นเพย์บอยอีกต่อไปใครที่คิดจะเป็นเพย์บอยน่ะจำเอาไว้ เป็นน่ะเป็นไม่ยากใครๆก็เป็นได้สับรางกันให้ทันคุณต้องสับกันให้ไวและที่สำคัญกว่านั้นอย่าลืมถุงยางอนามัยคุณลุงสมคิดเขาเข็ดขยาดไปเลยมีหญิงเข้ามาอีกแต่คราวนี้ทำเฉยๆป้าสมใจดีที่สุดนะของมันคุ้นเคยเรื่องทุกอย่างลงเอยเลยเหนียวแน่นหนึบกันไปเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบเหนียวแน่นหนึบเขารักกันเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นตึบเขารักกันเหนียวแน่นตึบ